เดี๋ยวลองตรงนี้ดูครับ ช่องหน้าโดนจริงๆ หมายคลองนะครับ น้ำน้อยๆเลย เข้าไปเข้ามาครับกัดจนได้นะครับ เป็น เดี๋ยว ครับ เจ้ามันตับโควิด-19 นะครับบายนะเก่ง สีเทาตัวเนี้ย ช่อนใสก็ กำลังเลยครับ กำลังห้าวเลยตัวนี้ ตอนเย็นนะครับ เคาะไปเคาะมาครับ คือเวิ้งตรงนู้นน่ะ มันมีช่องสูบน้ำครับที่เขาจะสูบเข้านา เดาว่ามัน ก็น่าจะ ไปหากินแถวนั้นนะครับมีตัวจริงครับ เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ เจ้ามันตับโควิด-19 อย่าสะกิดเดี๋ยวติดเชื้อครับไป ลองซ้ำใหม่ ซื้อโลด วัดโหดไปหน่อยครับ ช่อนก็ ใส่ไม่ค่อยโตครับ กัดเป็นเนี่ยครับเจ้ามันตับโควิด-19 นะครับ ไปนักเก่ง แดดร้อนมากวันนี้ ใส่แว้นๆก็ไม่รอดครับ โอเคครับเดี๋ยวตีต่อช่องเดิมนี่แหละ ฝากผลงานไปด้วยครับเจ้ามันตับโควิด-19 บายนักเก่งครับ ซื้อโลด ลองดูครับเผื่อปลาหลบล่มอยู่เนี่ย หลบลุ่มอยู่นี่จริงๆครับ หมายก็เป็นหมายคลองนะครับน้ำแห้งๆเลยเขาลอกผักแค่ตรงกลางเพื่อ ดูดน้ำเข้านาครับ ช่อนมันโดนอะไรวะเนี่ย มันโดนอะไรไม่รู้ ก็กัดเป็นเนี่ยครับ เจ้ามันตับโควิด-19 นะครับบายนะเจ๋งครับ ช่อนไซส์ แว้นๆก็ไม่รอดนะครับ แต่ตัวนี้ขอ ปล่อยเนาะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับ ขออนุญาตโยนเลยแล้วกัน โอเค ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เจ้ามันตับโควิด-19 ครับบายนักเจ๋งครับ โอเคไป ลองตีต่อครับ มันตับโควิด-19 ครับซื้อโลด